โอ้ สวัสดีครับผมและนี่คือรายการตะลอนขี่นะครับผมในช่วงอย่าหาว่าน้องสอนนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ สายบังเหียนม้าแบบสไตล์ cowboy นะครับผมหรือที่เขาเรียกกันในภาษาสากลนะครับว่าสาย split rein นะครับ สาย split rein นั้นนะฮะก็จะเป็นสาย2เส้นนะครับผมโอ้ ถอยลูกถอยถอยถอย โอเค สาย split rein นะครับผมก็จะเป็นสาย2เส้นนะครับผมเป็นอย่างนี้นะที่แยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะฮะ เวลามาขี่ม้าแล้วเจอสายแบบนี้เนี่ยงงกันอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะฮะวิธีการใช้สายประเภทนี้กันนะครับผมว่าจะมีวิธีการใช้แบบไหนกันบ้างนะครับผมไปชมกันครับ หนึ่ง ครับ ต้องบอกว่ามันแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับผมเวลาที่คุณไปขี่ม้านะฮะที่เป็นสไตล์ cowboy เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายจะเจอสายที่เป็น split rein อย่างนี้หรือสาย2เส้นนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับว่าเรานะฮะจะมีวิธีการ ใช้งานกับสายประเภทนี้อย่างไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยครับผมวิธีการจับสายประเภทนี้นะฮะอันดับแรกที่คลาสสิกที่สุดเลยเขาเรียกว่าการจับสายแบบ cross over นะครับการจับแบบ cross over นั่นคืออย่างไรนะฮะก็คือการไขว้สายครับ เอาสายฝั่งขวาไว้ฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็สายฝั่งซ้ายไว้ฝั่งขวาอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับแบบนี้นะฮะการใช้มือกำนะฮะกำเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับกำไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ นิ้วโป้งกดไว้อย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็เวลาจะเลี้ยวนะครับหรือจะใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะใช้เป็นการดึงออกไปทางด้านข้าง นะฮะดึงไปทางด้านข้างแบบนี้ลักษณะนี้นะครับผม ข้างซ้ายข้างขวาประมาณนี้นะครับแบบนี้นะฮะ ส่วนถ้าหากเป็นม้าที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยก็จะใช้สายหย่อนๆหน่อยได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดม้าใหม่ๆอ่ะ ก็จะต้อง มีคอนแทคสักนิดนึงนะฮะ ก็คือสายค่อนข้างจะมีความตึงพอสมควรนะครับผมแต่ไม่ตึงเปี้ยนะฮะ มีความตึงพอสมควรแล้วก็มีความยืดหยุ่นในตัวนะฮะ อันนี้คือแบบแรกแบบ cross over นะครับผมและแบบที่2ครับแบบที่2ก็จะเป็นการจับในสไตล์ของเท็กซัสนะครับผม ส่วนในแบบที่2นี้นะการจับในสไตล์เท็กซัสสามารถจับได้2แบบนะครับนิยมจับ2แบบคือ แบบที่1เรามาคุยกันว่าการจับแบบเท็กซัสนั้นนะฮะ เป็นการจับแบบไหนนะครับผม เป็นการจับแบบรวบสายครับเห็นไหมฮะ ความต่างมาแล้วคือรวบสายให้ไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดในการจับสายเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าการ จับสายบังเหียนของแบบสไตล์ cowboy นั้นก็ต้องพูดก่อนว่า มือนะฮะจะต้องเหลือไว้ทำงานถูกไหมฮะข้างใดข้างหนึ่งข้างที่ถนัดต้องไว้ได้ทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกจับมือข้างที่ไม่ถนัดนะครับผม โอเคทีนี้ก็มาดูว่าวิธีการจับเป็นแบบไหนสไตล์เท็กซัสนะครับแบบที่หนึ่งนะครับเป็นการจับแบบนี้ครับ เอานิ้วนะครับหนีบไว้ทั้งสองฝั่งอย่างนี้นะครับผมหนีบไว้ในลักษณะนี้นะครับ นี่การจับในสไตล์ที่หนึ่งนะครับผม ส่วนในสไตล์ที่สองนั้นจะเป็นการจับแบบเอานิ้วล็อกไว้ตรงกลาง ไว้ตรงกลางแค่นี้นะครับ ส่วนใหญ่ในสไตล์เท็กซัสที่ผมเห็นเนี่ยคือจะใช้ในการแข่งขันซะส่วนใหญ่นะครับผม เป็นการจับที่มีค่อนข้างมีระดับความ advance ม้าจะต้องค่อนข้างมีการฝึกมาที่ดีแล้วนะครับผมถึงจะจับในสไตล์นี้กันนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าม้าใหม่ๆเลยเนี่ยแบบ ยังไม่เก่งนะครับแล้วไปจับสไตล์นี้คุณบังคับเขาไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นในสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะ advance แล้วสำหรับม้าตัวนั้นนะครับผมและสำหรับคนคนนั้นด้วยนะครับคนที่ใช้ในสไตล์นี้นะครับ ส่วนในสไตล์นี้เนี่ยถ้าจะจับมาเป็น2มือทำได้ไหมก็ทำได้อย่างง่ายดายครับผม คุณจับมาเห็นในสไตล์นี้ใช่ไหมครับผมเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเปลี่ยนมาเป็นจับ2มือนะครับก็จะเป็นการรวบนะฮะเห็นนะฮะปึ๊บดูนะครับผมดูช้าๆนะครับรวบครับ จับที่เส้นเดียวเส้นนี้แล้วก็ แบบนี้ฮะ สามารถบังคับม้าได้เป็น2มือและกลับมาเป็นมือเดียวได้อย่างง่ายดายนะครับผม ถ้าวิธีการจับที่ถูกนะครับผมให้ดูปลายสายที่ดีนะครับปลายสายนะฮะปลายแส้นะไอ้ปลายบังเหียนนะครับ ให้ดูเลยนะครับผม จะเท่ากันเห็นไหมฮะดูนะฮะ ปึ๊บ จับมือเดียว มาเป็น2มือนะครับผมรวบปึ๊บจับขึ้นมา ให้สังเกตนะฮะดูนะฮะดูดีๆนะฮะ ปลายสายมันจะเท่ากันเหมือนเดิมเห็นไหมครับผมเห็นไหมฮะ ปลายสายจะเท่ากันเหมือนเดิมอยู่นะครับผม แล้วก็พอปล่อยปั๊บ ก็เป็นมือเดียวปลายสายก็ยังอยู่เท่าเดิมเห็นไหมฮะ นี่แหละครับผมถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะครับ จับขึ้นมาฟึบรวบปั๊บ แล้วปลายสายเป็นลักษณะนี้ นี่ ไม่เท่ากันอย่างนี้นะฮะ นั่น คุณกำลังทำผิดนะครับผม ใช้ว่าจับไม่ถูกดีกว่านะครับผมก็ต้อง หมั่นฝึกฝนและแก้ไขนะครับผม ให้ปลายสายอยู่เท่ากันนั่นแปลว่าถ้าปลายสายเท่ากันนั่นก็คือว่าคุณนั้นน่ะ จับบังเหียนได้เท่ากันทั้งสองข้างพอดีนะครับผมถึงแม้จะเป็นการรวบสายเข้าไปแล้วก็ตามปุ๊บ ปลายบังเหียนก็ยังอยู่เท่ากันนั่นแสดงว่าทั้งสองข้างก็ยังเท่ากันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับบังเหียนที่เราใช้นะครับผมนี่เป็นการจับแบบเท็กซัสนะครับผม โอเคและในการจับแบบเท็กซัสนะครับ มันจะมีข้อดีอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาที่คุณฝึกม้า ในท่าต่างๆนะฮะแล้วม้ามันทำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักหรือคุณต้องการเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกมากขึ้น จากขับมือเดียวอย่างนี้ถูกไหมฮะ คุณสามารถใช้มือนี้ช่วยได้อย่างง่ายดายเลยจับปุ๊บแค่จับแล้วก็รวบปุ๊บเท่านี้ นะครับผมมันจะไวมากฟึบฟับ ฟึบฟึบฟับ อย่างนี้นะครับผมนั่นนะดูเหมือนง่ายใช่ไหมฮะ ทุกอย่างมันง่ายครับผมแต่ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับคุณต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆครับ และอันดับที่3นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการจับแบบแคลิฟอร์เนีย นะฮะแคลิฟอร์เนียเขาจับกันยังไงแคลิฟอร์เนียเราผมต้องบอกก่อนว่าแคลิฟอร์เนียนั้นอ่ะ มันจะเป็น ใช้กับ สายบังเหียนอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับผมอีกชนิดหนึ่งเลยผมจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรนะฮะแต่เป็นสายบังเหียนที่เป็นเหมือนกับ single rein คือที่เป็นสายเส้นเดียวนะครับไม่ได้แยกอย่างนี้นะฮะ แล้วตรงปลายนั้นเนี่ยตรงปลายของสายจะเป็นแส้ อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับผมปลายของสายจะเป็นแส้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่จะใช้ในการ ต้อนวัวนะครับผม roping ต้อนวัวอะไรต่างๆนานาที่ใช้ต้องการความคล่องตัวสูงนะครับผมก็จะใช้สายประเภทนั้นส่วนการจับในสไตล์แคลิฟอร์เนียก็จะเป็นการจับแบบที่ง่ายๆนะครับผมก็คือการรวบไปเลยครับ อย่างนี้ฮะ รวบไปอย่างนี้นะครับผมเป็นการรวบไปแบบนี้ครับเท่านั้นเองนะครับผมและส่วนมือเนี่ยก็จะเอาไว้จับสายนะครับหรือว่าจะเป็นการเอาไว้ทำงานก็ได้เหมือนเคยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการจับสายเพื่อที่จะ คอยสะบัดไปสะบัดมาอย่างนี้ นะครับอันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับผมการใช้นะครับ สาย แบบเท็กซัสนะครับผมการจับแบบเท็กซัสนะครับ ว่าจะมีการจับแบบไหนนะฮะเวลาบัง control ม้าจริงๆนะครับผมเห็นไหมครับในผมสั่งม้าเลี้ยวนะครับก็จะเป็นการ ใช้การแตะนะครับผม ใช้การแตะเพราะฉะนั้นผมบอกว่า ม้าต้องฝึกมาพอสมควรแล้วนะครับผม ฝึกมาพอสมควรแล้วนะครับ จับเป็นสองสายครับปึ๊บจับมาง่ายครับเห็นไหมฮะ เป็นสายเดียวปึ๊บ และในการจับแบบนี้นะครับผมขอแนะนำเทคนิคสักเล็กน้อยนะครับก็คือว่า เวลาเราจะขยับสายครับ ให้มีความตึงหรือความหย่อนนะครับผมเราจะสามารถทำได้โดยการสไลด์นิ้วนะขยับนิ้วนะครับผมขยับที่นิ้วนี้นะครับดูนะครับ ปึ๊บผมจะเก็บสายครับเห็นไหมฮะผมขยับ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  เรียบร้อยนะครับผม หย่อนนะครับผมก็จะรูดออกไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะขอแนะนำทริคสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับการบังคับม้านะครับผมในสไตล์แบบของ western นะครับผม สายอื่นผมไม่มั่นใจนะว่าเขาจะสอนกันยังไงนะฮะแต่ในสายนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมได้รับรู้มานะฮะก็คือว่าส่วนใหญ่เวลาเราจะบังคับเขาเราจะทำตัวเหมือนเป็นกล่องครับ บริเวณนี้จะเป็นเหมือนกล่อง นะครับผม คุณจะเลี้ยวครับ ทำเป็นเหมือนกล่องอย่างนี้ครับ ถอยหลังแบบนี้นะครับผมไม่ใช่แบบว่าอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้แบบไม่ใช่อย่างนี้แบบอย่างเงี้ยเอี้ยวไปเอี้ยวมาแบบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะทำให้คุณการที่คุณยิ่งเอี้ยวเยอะเอี้ยวเยอะเยอะเยอะแบบเอี้ยวเยอะแบบขี่ เขาจะทำให้คุณแบบว่าเขาเรียก lose balance คือ balance เสียนะครับผม ในสไตล์เนี้ยในสไตล์ของ WESTERN เสน่ห์เขาคือการแบบบังคับเล็กน้อย นะครับผมแค่นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนล้วนๆนะครับ เชื่อผมเถอะครับว่าไม่มีใครเก่งจากท้องพ่อท้องแม่นะครับผมทุกคนต้องฝึกนะครับผมก็ไม่ได้เก่งนะฮะผมไม่ได้ผู้พิเศษอะไรก็แค่เป็นคนบ้าคนหนึ่งที่ว่าหมั่นฝึกฝนหมั่นซ้อมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเก่งนะครับเราก็ต้องฝึกฝนให้มากกว่าคนอื่นนะครับผมซ้อมให้มากกว่าคนอื่นนะครับก่อนจากกันก็เช่นเคยนะครับขอฝากข้อคิดไว้สักเล็กน้อยนะครับ คือม้านะครับผมเป็นสัตว์ที่พูดไม่ได้นะครับแต่เขาก็มีหัวใจนะฮะ จะทำอะไรจะฝึกอะไรก็นึกถึงใจเขาใจเรานะครับผม แล้วก็ สุดท้ายครับก็ขอฝากนะครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมของผมนะครับผม กับผลิตภัณฑ์ที่ผม ตั้งใจนะฮะทำสรรสร้างขึ้นมานะครับเพื่อ ให้ม้าและคนที่รักม้านะครับผมได้นำไปบำรุงม้ากันนะครับผม ก็หวังว่าผลิตภัณฑ์ของผมนั้นจะไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านบ้างนะครับผมนะฮะก็ตั้งใจทำจริงๆครับ ก่อนจากกันก็เช่นเคยครับ ขี่ม้าให้มีความสุขครับผมและสนุกไปกับการฝึกม้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมและเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมแล้วเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์และมีสาระอยู่บ้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทางแฟนเพจนะครับผมรายการตะลอนขี่นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับตะลอนขี่นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ